สวัสดีครับ นิกกัสนะครับ มาจากซีรีส์ Bad Guy My Boss นะครับ เจ้านายร้ายรักครับ นิกรับบทเป็นเฟยหลงนะครับ ตัวละครเฟยหลงก็คือเขาเป็นคนที่ โหดเหี้ยมครับ แล้วก็ทำธุรกิจสีเทานะครับ ก็ต่างๆ นานาที่ไม่ดีทั้งหลายนี่คืออยู่ในตัวเฟยหลงหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ไม่ดี ธุรกิจไม่ดี นิสัยไม่ดี ประสบความสำเร็จ อาจจะไม่ดีด้วยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ขี้หึงรันมาก รันนี่ก็คือกิ๊กของเขาไม่ใช่กิ๊กสิ เรียกว่าเป็นแฟนดีกว่าก็เป็นแฟนของเฟยหลงเนี่ยแหละ ก็เป็นคนที่ห่วงรันมาก แต่ แสดงออกในทิศทางที่ผิด แสดงออกในทิศทางที่รุนแรงมากเกินไปในเรื่องบางเรื่อง หรือตัวเฟยหลงกับเอลิสนี่คือจะไม่ถูกกัน จะเจอกันทีไรก็มีกระทบกระทั่งกัน เพราะด้วยความที่เขาห่วงรันนี่แหละ เพราะว่ารันเนี่ยคือเป็นอีกหนึ่งจุด spark เลยที่ทำให้ตัวเฟยหลงกับเอลิสมีปัญหากันนะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ฝากแฟนๆซีรีส์ Bad Guy My Boss นะแฟนนิยายเอง หรือใครที่กำลังจะรอติดตามซีรีส์ Bad Guy My Boss เจ้านายร้ายรักนะ ฝากไปดูนะครับทุกคนเลยจะได้รู้เลยว่า point หลักหรือว่า main point ที่ทำให้เฟยหลงไม่ชอบเอลิสหรือว่าเอลิสไม่ชอบเฟยหลงเพราะอะไร เจอกันในซีรีส์ครับ
สวัสดีครับแตมนะครับตนุภัทรพ่วงสุวรรณครับรับบทเป็นรันนะครับ character ของรันนะครับจะมีความปากร้ายแต่ว่าใจดีนะครับ มีความน่ารัก มีความขี้อ้อน รักใครรักจริงครับ แล้วตัวละครรันเนี่ยมีความสัมพันธ์ข้องเกี่ยวกับเอลิสและก็เฟยหลง แต่ว่าจะเป็นยังไงต้องติดตามรอในซีรีส์ Bad Guy My Boss นะครับฝากให้กำลังใจรันด้วยนะครับ